สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวจอของ Samsung Tab A 2019 นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ค่อนข้างจะเนียนเลยนะคะ อันนี้แถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ แถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอนะคะว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ย เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถปรับแสงได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูกันที่ทัชสกรีนบ้างนะคะ ว่าทัชสกรีนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน เราก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่ ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ทัชได้ทุกจุดเลยนะคะ ต่อไปมาดูที่สีจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่มีเดพิเซลนะคะ ไม่ขึ้นเส้นนะคะ
ตอนนี้จะส่งให้ดูกำลังจะส่งให้
นี่นะคะ สีค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ นี่นะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ